อ๋อ อาจารย์ภิญโญ ภู่เทศอะเหรอ
ภิญโญ ภู่เทศ ภิญโญ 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 ภู่เทศ ภิญโญ ภู่เทศ
สำหรับคลิปยุทธศาสตร์ที่ สาม การคิดค้นสร้างสรรค์ต่อยอดความรู้วิจัยและนวัตกรรมที่มีคุณค่าและมูลค่า โดยมีกลยุทธ์ที่จะใช้ในการขับเคลื่อนไปสู่ความสำเร็จดังนี้ครับ แนวทางที่ เจ็ด สร้างงานวิจัยและสร้างนวัตกรรมที่มีคุณค่าและมูลค่า หนึ่ง สนับสนุนพัฒนาการวิจัย การสร้างองค์ความรู้และนวัตกรรมที่มีคุณค่า สอง สนับสนุนพัฒนาการถ่ายทอดเทคโนโลยีเพื่อสร้างมูลค่าให้กับผู้ประกอบการ สาม สนับสนุนพัฒนาสร้างระบบบริหารจัดการทรัพย์สินทางปัญญา สี่ สนับสนุนพัฒนาอาจารย์นักศึกษาและศิษย์เก่าให้มีความสามารถพิเศษ แนวทางที่ แปด ขับเคลื่อนมหาวิทยาลัยเข้าสู่ Smart Society หนึ่ง ส่งเสริมพัฒนาศักยภาพเศรษฐกิจด้านการเกษตร อาหาร การท่องเที่ยวและวัฒนธรรมชุมชนสังคมท้องถิ่น สอง ส่งเสริมพัฒนาและเสริมสร้างคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุและวัยทำงาน สาม ส่งเสริมพัฒนาอนุรักษ์ส่งเสริมสิ่งแวดล้อม สร้างศักยภาพทางปัญญา และสร้างพลเมืองที่ดีต่อชุมชนสังคมท้องถิ่น แนวทางที่ เก้า บริการวิชาการด้วยศาสตร์ วิจัย และนวัตกรรม หนึ่ง การบริการวิชาการตามศาสตร์สาขาวิชา โดยนำนักศึกษาเข้าร่วมกิจกรรม เพื่อเสริมสร้างสมรรถนะการเรียนการสอน สอง สร้างรายได้ด้วยการบริการวิชาการ โดยนำองค์ความรู้และนวัตกรรม สู่การสร้างสรรค์ชุมชนสังคมและท้องถิ่น สาม การบริการวิชาการโดยนำองค์ความรู้วิจัย นวัตกรรม ร่วมกับนักศึกษา โดยการขับเคลื่อนกิจกรรมชุมชนสังคมท้องถิ่นอย่างต่อเนื่อง